สำหรับต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมราคารับซื้อเศษเหล็กหน้าร้านนะครับยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับผมสวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการนะครับผมสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมราคาเศษเหล็กนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนนะครับเหล็กบางเหล็กตะแกรงแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ4.50 บาทนะครับผมต่อมานะครับถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนาเหล็กก่อสร้างหรือเป็นพวกอะไหล่รถใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับที่หน้าร้านเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ที่กิโลกรัมละ7.50 บาทนะครับจนถึงที่ราคากิโลกรัมละ9.50 บาทนะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกแล้วอยากจะให้เราออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ